สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับสวัสดีตอนเย็นครับ แหมวันนี้มาค่ำไปหน่อยนะครับแสงก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิว ไวกว่าเดิมนะครับ ก็เล่มแรกครับ เล่มแรกครับเป็นมีดแคมป์นะครับขัดขาวนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สันนะครับหกมิลนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ลายสวยมากนะครับ นี่ดูด้านนี้ นะครับไม่มีตำหนินะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูเล่มที่สองนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับห้าเล่มเนี่ยครับเล่มที่สองจนถึงเล่มสุดท้ายนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะมาดูเล่มที่สองครับ เป็นแบบทิ้งผิวไฟครับปาดผิวโคตรสวยครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ใบกว้าง สองจุดสอง ครับสันหกมิลไล่ปลายครับ โคตรสวยครับสวยจริงๆครับไปก่อนเพื่อนแน่นอนครับ การทำด้ามครับ นี่ครับด้ามไม้พยุงนะครับดูการทำด้าม รูปแบบการเล่น เล่นด้ามเห็นไหมครับ ทำเว้าแบนตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะจับกระชับมือขึ้นนะครับ นี่ครับ มีมิตินะครับ แม่ลูกเล่นดีมากเล่มนี้ครับ ไปก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มที่สองครับ มาแบบใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่นะครับ กึ่งเหน็บกึ่งแคมป์นะครับ สวยนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ครับความยาวนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับเอา สองจุดสี่ นิ้ว เห็นรอยชุบไหมครับเพื่อนๆที่เป็นเส้นสีขาวๆเล็กๆตรงนี้ครับคาดมาตรงกลางใบมีดเลยนะครับ เป็นรอยชุบนะครับตรงนี้จะแข็งเป็นพิเศษนะครับจะกล้านะครับ สามารถรับคมได้จนถึงเส้นตรงนี้นะครับด้านบนก็จะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ อ่าสันก็อยู่ประมาณหกมิลนะครับงานตีไล่ปลายนะครับ ปาดผิวสวยอีกแล้วนะครับเล่มนี้ครับสวยจริงๆครับ ด้ามไม้พยุงครับ เป็นสีดำโทนแดงเข้มนะครับ นี่ด้านนี้ลายสวยนะครับ อ่านี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเล่มที่สามนะครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดนะครับ อ้าวแล้วไฮไลท์นะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่ถามกันมาเยอะนะครับนี่ครับกุลขานะครับ กุลขานะครับความยาวของ ใบมีดอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่สอง สองจุดสองกับ สองจุดสาม นะครับ สันหกมิลไล่ปลายครับ สวยนะครับดูตรงนี้ครับ แต่งเว้าตรงสันนะครับ สวยงามมาก ปาดผิวกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ขัดฝอยสกอตไบรท์นะครับ เรียบเนียนนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุง ดำดำแดงนะครับ ดูในกล้องเหมือนจะเป็นสีดำล้วนนะครับแต่ก็จะมีสีแดงเข้มนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ กุรคากุรคาตามคำเรียกร้องนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับ เอามาแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตามคำเรียกร้องอีกแล้วครับคัตติ้งนะครับ สองเล่มนี้บอกไว้ก่อนว่าโคตรสวยครับการเก็บงานนะครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง นะครับ สัน หกจุดห้า มิลนะครับเกือบจะเจ็ดนะครับ อ่าดูนี่ครับด้ามไม้พยุงครับ ลายสวยมากนะครับ สีตัดกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ คัตติ้งเหมือนกันครับ ตัวนี้ใบจะกว้างหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สัน หก มิลไล่ปลายครับค่อยๆตีไล่ปลายไปทีละนิดทีละนิดนะครับสวยนะครับ ด้าม ไม้พยุงครับ สวยครับ สวยมากนะครับเล่มนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาบอกราคากันอีกรอบนะครับ เล่มที่หนึ่งคัตติ้งนะครับไอเล่มที่หนึ่งมีดแคมป์นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวที่พันพันสี่นะครับ สวยนะครับ มันอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับมุมกล้องมันเลยดูใบเล็กจริงๆใบใหญ่นะครับใบกว้างนะครับเนี่ยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เล่มที่สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับ ทักทายมาได้ครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปครับ ส่วนวันนี้ไวหน่อยนะครับ ค่ำไวฝนตกนะครับสวัสดีครับผม